รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนต้นแบบสัปดาห์นี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามสำนักปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐาน4ค่ะที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าค่ะค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร ค่ะเจริญพรค่ะ
วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนี่ถือว่าเป็นวัดดังทีเดียวนะคะในเรื่องของการปฏิบัติ
ใช่ผู้ที่สนใจเรื่องการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแทบจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดไม่รู้จักวัดอัมพวันหรือหลวงพ่อจรัญแห่งสิงห์บุรีวัดนี้เป็นวัดที่ตัวอาตมาเองเนี่ยไปเห็นกับตาแล้วแทบไม่น่าเชื่อว่าประชาชนพุทธศาสนิกชนมหาศาล
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่บางครั้งเป็นเรือนพัน บางคราวเป็นเรือนหมื่นที่แออัดใช้คำว่าแออัดก็ได้แต่เลือกที่จะไปปฏิบัติที่นั่น
ค่ะ
มีอะไรน่าสนใจมีอะไรเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้พุทธศาสนิกชนสนใจที่จะไปปฏิบัติธรรมกันอย่างเนืองแน่นขนาดนั้นอยากให้โยมได้รู้ได้เห็นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปติดตามกันเลยค่ะ
เรามีอายุยืนได้ไม่เกิน100 ปี80 60ก็เสื่อมไปแล้ว นี่สังขารเสื่อม ทำยังไงหนอพุทธศาสนามีวิธีบริหารจิตได้อย่างไร เพราะฉะนั้นกาย ด้านกายปกติ มียารักษาโรคทางด้านกายมากมาย แต่อย่าลืมว่ายารักษาจิตมีหลักพุทธศาสนา แต่คนไม่สนใจจะปฏิบัตินั่นคือกรรมฐาน นั่นคือวิปัสสนากรรมฐาน แจ้งด้วยปัญญาญาณรู้รอบรู้ในกองการสังขารจะได้อ่านตัวออกจะได้บอกตัวได้จะได้ใช้ตัวเป็นจะได้เห็นตัวตายจะได้คลายทิฏฐิจะได้ดำริชอบจะได้ประกอบกุศลจะได้ผลนานเป็นหลักฐานทั้งมาอัตช่างคือมันรู้แต่ถูกขึ้นมาช่าง ตรงนี้ถึงจะเห็นเหตุการณ์ของชีวิตได้ เพราะฉะนั้นจะพูดในเรื่องสากลบ้าง ว่าสากลนิยมเนี่ยเวลาสังขารเสื่อมไปทำอย่างไร เวลาเฒ่าชะแลแก่ชราจะทำอย่างไรที่จะเป็นที่พึ่งของตนได้ น่าจะพูดตรงนี้แล้ว
ในนามคณะศิษยานุศิษย์ขอ อวยพรให้เจ้าพระคุณหลวงพ่อ มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรของคณะศิษย์ ชั่วชั่วนิจนิรันดร์ พอดีลูกศิษย์ เขียนรูปถวายหลวงพ่อ หลวงพ่อรับหน่อย
วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ดังมีหลักฐานจากศิลาจารึก ตู้พระไตรปิฎก และหลักฐานอื่นๆอีกมากมาย ในปัจจุบันวัดอัมพวัน โดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม ได้เปิดสำนักฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อสอนให้ผู้มาฝึกปฏิบัติธรรม ได้รับความรู้ที่ถูกต้องในการปฏิบัติ ตลอดจนอบรมธรรมะต่างๆ เพื่อเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นในที่สุด
ปี 2500 เนี่ยวัดเราโทรมมากทรุดโทรมมากเลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เริ่มบูรณะแล้วก็สอนควบคู่กรรมฐานไปด้วยหลวงพ่อสอนตั้งแต่สมัยวัดพรมจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยขาด แล้วก็บรรดาลูกศิษย์ก็ขยายตัวมากขึ้นเพิ่มเรื่อยๆ
หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม เจ้าอาวาสวัดอัมพวัน เป็นที่ศรัทธาของญาติโยม ด้วยปฏิปทาที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อบรมสั่งสอนญาติโยมให้ปฏิบัติธรรม ด้วยระบบเฉกเช่นทหาร คือมีวินัยต่อตนเอง และเคร่งครัดในการปฏิบัติ
สมัยก่อนที่ตั้งแต่ตอนก่อนสุขภาพแข็งแรงนะ คือเวลาโยมนี่มาเวลาไหนมาก็รับแขกหมด บางทีบางครั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งยังรับแขก แต่ว่ามีคำที่หลวงพ่อหลายๆครั้งที่พูดไว้นะเรารู้สึกเห็นแล้วนะถ้าทำงานงานต้องไม่มีคำว่าเดี๋ยวต้องไม่มีคำว่ารอพักวังปุ้งไม่ได้ต้องให้เสร็จต้องให้เดี๋ยวนี้เลย ถ้าไม่เสร็จไม่ฉัง นะที่เห็นทุกๆวันประจำอยู่แล้วก็ ไปอบรมข้างนอกมาก็โยมนั่งรออยู่ก็ แนะนำญาติโยมนะเทศสอนกันหลายชั่วโมง แต่บางครั้งเสียงไม่มีก็เอาเอียมองตาเสียมาล่วงคอ ตั้งเส้นเสียงเสียหมดเลย
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสำนักปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสูตรวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีกันต่อค่ะ
ถ้ากราบหลวงพ่อเนี่ยตอนนี้หลวงพ่อท่านชราภาพมาก นะก็จะมีรอบวันหนึ่ง2 รอบ 10 โมง กับบ่าย 2ของทุกวันนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันที่วันอาทิตย์อะไรเงี้ยก็ควรจะมาไวนิดนึงเพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่ออาจจะลงเร็วเพราะว่าคนเนื่องจากออกจากการปฏิบัติธรรมแล้วก็ จะรีบกลับหลวงพ่อก็จะ ลงไวนิดนึงโยมจะได้ไม่ต้องรอนาน
วัดอัมพวันเปิดรับผู้เข้าอบรมวิปัสสนากรรมฐานโดยไม่มีวันหยุด ผู้ที่ต้องการสมัครเข้าปฏิบัติธรรม สามารถสมัครและลงทะเบียนได้ทุกวัน
ประเด็นหลักเลยถ้าบอกว่าทำไมคนถึงต้องมาวัดอัมพวันกันอันดับแรกเลยเพราะหนึ่งเขามีความศรัทธาต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อเนี่ย นะมีปฏิปทาแล้วก็ได้ทำงานในด้านพุทธศาสนามาตั้งนานแล้วประเด็นต่อไปการเข้าถึงของวัดเราก็เข้าถึงง่ายเช่นไรเส้นทางการคมนาคมวัดเราอยู่ในเขตภาคกลาง ทางรถทางอะไรมันสะดวกคนก็เข้าถึงได้ง่าย นะก็มาวัดกันสบาย และอย่างหนึ่งรอบเวลาในการจัดแบ่งให้มันก็ง่ายสำหรับเขามา3 วันนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ มีเวลามาก7 วันมาบนโกนกลับบนโกนหรือถ้าวันธรรมดาผมสะดวกได้ไหมได้รับทุกวัน ไม่มีไม่รับ รับทุกคนรับทุกวัน นั้นการเข้าถึงก็เข้าถึงได้ง่ายอยากจะมาเมื่อไหร่ก็มาได้
ถ้าท่านใดที่มีความสนใจอยากปฏิบัติธรรมวัดอัมพวันจริงๆ ก็เชิญมาลงทะเบียนได้นะคะมาลงทะเบียนก็เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน ชุดชั้นในที่ต้องใช้ส่วนตัวของตัวเองตามจำนวนวันที่มา จะได้ไม่ต้องซักไม่ต้องมีปัญหา เสื้อผ้าชุดขาวเนี่ยเรามีบริการให้ที่พักเราก็มีบริการให้พออัตภาพพอที่พักได้ตามสะดวกสำหรับนักปฏิบัตินะคะแต่ถ้าเป็นเทศกาล บางคนมากๆอย่างนี้เราก็อาจจะไม่สะดวกนิดหน่อยก็คงจะไม่เกินความสามารถหรือความอดทนของผู้ที่ตั้งใจมาปฏิบัติจริงๆนะคะ
สาสาสิกตัง
อาตมาก็จะบอกเลยว่าญาติโยมทุกท่าน ที่มาวัดอัมพวันแห่งนี้หลวงพ่อจรัญท่านได้วางระเบียบปฏิบัติไว้เช่นนี้ บางวัดใช้การยกมือ เพื่อทำสติให้รู้สึกตัว แต่เมื่อโยมมาที่วัดอัมพวันแล้วขอให้หยุดอุบายวิธีการเหล่านั้นไว้ก่อน ให้โยมลองมาศึกษาแนวทางนี้ดูถ้าโยมศึกษาปฏิบัติแล้วมันตรงกับจริตมันแก้กิเลสในใจโยมได้โยมก็ทำไปแต่ถ้าโยมรู้สึกไม่ชอบโยมออกจากวัดนี้โยมก็หยุด ก็ไปหาแนวทางอื่นต่อที่ว่ามันตรงกับจริตของเราเขาก็เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตาม
การปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวัน ผู้เข้าปฏิบัติจะได้รับการสอนในเบื้องต้น ก่อนที่จะเข้าปฏิบัติรวมในอาคารปฏิบัติธรรม
สำหรับที่ปฏิบัตินะถ้าเป็นเพื่อธรรมทั่วไปก็จะมีอยู่เขตด้านในเขาเรียกว่าอาคารภาวนาหนึ่งถ้าเป็นของอบรมเลยก็จะเป็นเนี่ยศาลาร5กรศรีทิพา ก็สร้างมาหลังจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อหายจากอาการคอหักแล้ว นะประมาณปี 2525 อะไรโดยประมาณซึ่งถ้าเป็นวันปกติพื้นฐานเนี่ย ยอดจะอยู่ที่ประมาณ 300-500 คนก็เขตด้านในรองรับพอ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะขึ้นเป็นเท่าตัว ก็อย่างศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ล่าสุดที่ผ่านมาก็ประมาณ 1,200 คนถ้าเป็นคนเก่าปฏิบัติเป็นแล้วเราก็ให้เขาไปปฏิบัติที่ศาลาใหญ่ได้เลยแต่ส่วนคนใหม่ที่ต้องเรียนรู้ครั้งแรกก็ล่าสุดก็มีประมาณเกือบ400 คน นะก็ให้เรียนที่อยู่ด้านใน
ก็จะสอนตั้งแต่เบื้องต้นนะจ๊ะโยม เบื้องต้นก็คือว่าแนะนำทฤษฎีนิดนึงว่าเนี่ยที่ ญาติโยมหรือนักเรียนมาปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำโดยไม่มีหลักฐานหรือมาทำกันโดยว่าไม่มีจุดมุ่งหมายมีจุดมุ่งหมายมีหลักฐานทุกอย่างชัดเจน พอเกริ่นพอให้เขาได้ เข้าใจแล้วอาตมาก็จะแนะนำวิธีการปฏิบัติอาตมาก็จะพูดถึงการเจริญสติปัฏฐาน4ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะแนะนำเป็นเบสิกพื้นฐานตั้งแต่ ฐานที่1หรือเราเรียกว่าข้อที่1กายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีสติอยู่ที่กายของเรา อาตมาก็จะยกตัวอย่างว่า โยม ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือนักเรียนเนี่ยการที่เราจะเรียนหรือทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนี่ย จำเป็นต้องมีสติ ยืนมีสติเดินมีสติ นั่งมีสตินอนมีสตินี่คือเบื้องต้น
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสำนักปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสูตรวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีกันต่อค่ะ
นอกจากการอบรมวิปัสสนารายบุคคลแล้ว วัดอัมพวันยังจัดคอร์สเฉพาะกลุ่ม สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมจากสถานศึกษา และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยหน่วยงานที่ต้องการเข้าอบรม จะต้องติดต่อเพื่อจองช่วงเวลาการเข้าอบรมมาก่อนล่วงหน้า
ถ้าเป็นตามระเบียบของหลวงพ่อจรัญที่ท่านได้วางหลักไว้ต้องเป็นศีลแปดหมดจ้ะโยมเพราะว่า ก่อนที่อาตมาจะแนะนำกรรมฐานเขาเนี่ยอาตมาก็จะพูดถึงหลักปฏิบัติหลักความจริงก่อนว่านักเรียนที่เราทานอาหารกัน3มื้อเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าจำเป็นเสมอไป ทานมื้อเดียวก็ได้ไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ โดยอ้างถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ มียืนยันชัดเจน ทุกอย่างเสื้อผ้าอาหาร น้ำดื่มทุกอย่างเจ็บแม้แต่เจ็บป่วยมาเนี่ยจะโยมที่วัดเรียกรถพยาบาลมาให้ด้วยมีรถพยาบาลมาสแตนบายเตรียมพร้อม คือบางท่านเนี่ยพอได้ยินว่าจะไปวัดเนี่ยเยอะไปหมดเลยโยม เตรียมอะไรเยอะไปหมดเลย ทำให้ฟุ้งซ่านทำให้จิตไม่เป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นมาวัดอัมพวันไม่ต้องเยอะ มาแบบเรียบง่ายสบาย
ส่วนใหญ่เนี่ยหลวงพ่อจะสอนเราในลักษณะที่ว่าไม่ว่าจะเกิดสภาวะอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่มากระทบอายตนะทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะที่อยู่อย่างเงี้ย เสียงถ้าได้ยินก็กำหนดเสียงหนอมันก็จะหายออกไปนะคะเราก็จะไม่ไปสนใจตรงนั้นกลิ่นถ้าเกิดได้กลิ่นอะไรแปลกๆเราก็จะกำหนดเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจะสอนวิธีการกำหนดสิ่งเหล่านั้นออกไปไม่ให้เรายึดเอาไว้ นะคะมันก็จะถามว่าเกิดสภาวะอะไรขึ้นมากไหมเนี่ยตามหลักของการปฏิบัติอันนี้แล้วเนี่ยจะไม่เกิด เพราะเมื่อเกิดเราก็กำหนดให้ออกไปนะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการ ได้ผลมากกว่าปฏิบัติแล้วได้ผลเขาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ผลมาที่วัดนี่เขาก็ปฏิบัติได้ผลแล้วก็คำสอนของหลวงพ่อเนี่ยมันเหมือนมันง่ายๆอ่ะมันเหมือนเราอยู่ที่ไหนเราก็ทำกรรมฐานได้เราเดินไปเรากำหนดไปแล้วรู้สติเราอยู่บ้านเราก็ทำได้ หลวงพ่อบอกว่าเราอยู่ที่บ้านเปิดประตูเราบอกว่ารู้เราเปิด มีสติ กินข้าวเรารู้มีสติขับรถมีสติ นั่นก็คือกรรมฐาน
ใช่
เพราะฉะนั้นคำสอนของหลวงพ่อเนี่ยมันง่ายอ่ะ
เนื่องจากผู้ต้องการเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดอัมพวัน มีเป็นจำนวนมาก โดยปกติแล้วจะมีผู้มาปฏิบัติธรรมจำนวนหลายร้อยคนจนถึงพันคน และหลายพันคนในบางเทศกาล การจัดการเรื่องอาหารที่พักและห้องน้ำจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก
สมัยก่อนก็หลวงพ่อบอกว่าทำให้เขาพอกินนะอย่าให้ขาดเดี๋ยวอายเขา เบิกเท่าไหร่ก็ไม่ว่าขอให้เขาพอกิน คือเราต้องใช้กระทะใหญ่ๆใช้หม้อใหญ่ๆทำ ถ้าเราใช้หม้อเล็กๆทำไม่ได้ ตี 5เขาก็ต้องมาแล้ว ของสดนี่ซื้อทุกวัน ทำทุกวันแล้วก็ตี 3:30ต้องไปแล้วตี 5:30ต้องถึงวัด ฮะทำงานมานานแล้วทำงานโดยที่ว่าด้วยศรัทธาหลวงพ่อ เวลาทำกับข้าวอย่าไปโมโหถ้าโมโหแล้วกับข้าวจะไม่อร่อยต้องใจเย็นๆให้หนักยังไงก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไร แล้วหลวงพ่อก็สอนว่าเองอย่าไปบอกว่าเหนื่อยมากนะเดี๋ยวเองเหนื่อยตายห่าเลยนะ
แม้ว่าในปัจจุบันหลวงพ่อจรัญจะมีอายุกว่า 86 ปีแล้ว และไม่ได้อบรมวิปัสสนากรรมฐานให้แก่ผู้เข้าปฏิบัติได้ด้วยตนเอง แต่แนวทางที่หลวงพ่อได้วางไว้อย่างเป็นระบบ และมีแบบแผนชัดเจน ทำให้สำนักปฏิบัติธรรมวัดอัมพวัน เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่มีผู้คนเข้ามาปฏิบัติอยู่เป็นประจำ อย่างหนาแน่นตลอดทั้งปี
การกรรมฐานนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ใช้สติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรมถ้าเรียกย่อๆก็ ท่านก็สอนมาโดยตลอด
พระเจ้าสอนอนิจจังเอ๋ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทุกขังอนัตตาแน่นอนสุด ไม่มีอะไรที่จะแน่นอนกว่านี้แล้ว เกิดขึ้นก็ต้องอย่างตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรอีกแล้วดังที่กล่าวเพราะฉะนั้น พระเจ้าจึงสอนมาในวัยชราทำยังไง แต่อย่าลืมว่าหนุ่มสาวก็ดี ต่อชะแลแก่ชราถึงโภชนาหารเจริญรุ่งเรืองวิตามินดีก็ตามแต่ทำไมคนตายอยู่ในวัยเด็ก ทำไมโดนยิงตายทำไมโดนโกรธกรรมโดนรถชนโดนอุบัติเหตุโดนโรคมะเร็งกินทั้งที่มียารักษาโรคอยู่มากมายนั่นคือกฎแห่งกรรม
และนี่ก็คือแนวทางการปฏิบัติของวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะเจ้าคะ
เจริญพร
ค่ะถือว่าสัปดาห์ที่4แล้วที่เราได้นำเสนอมาก็ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้
ใช่ มีใครได้ไปทดลองปฏิบัติที่สำนักไหนบ้าง
มีใคร ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะทั้งวัดทั้ง4แห่งนี้ก็มีแนวทางการปฏิบัติที่แตกต่างกันไปอย่างที่หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกว่าวัดไหนสำนักไหนที่ถูกจริตกับเราก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกไปปฏิบัติในวัดนั้นได้
ใช่ ถูกต้องเจริญพร
ค่ะ และสัปดาห์หน้าเราก็จะไป
เราก็
ดูกันที่สำนักปฏิบัติธรรมที่
วัดมเห
วัดมเหยง
ยง
อยู่ใกล้ๆเองนะคะวัดมเหยงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อยุธยา ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช่จ้ะ
ค่ะค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ
สาธุสาธุเจริญพร
ค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนต้นแบบหมดเวลาลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้าอย่าลืมกลับมาติดตามสำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบตามแนวสติปัฏฐาน4ค่ะ และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.tnnthailand.com ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ว่าความบริสุทธิ์ หรือความไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน จะทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้ เมื่อปฏิบัติด้วยตนเองผลก็จะเกิดแก่ผู้ปฏิบัติเอง